คนป่วย อยากกินอะไรล่ะ แม่ปูก็เลยจัดโยเกิร์ตให้ป้อนให้กินเย็นๆจะได้ ความร้อนภายในจะได้ลดลง นะคะ บ้านนี้เขากินของเวลาเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยกินของเย็นได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่เมืองเย็น มันไม่ตีกันมันไม่ตีกัน อนุญาตเป็นกรณีพิเศษที่จะมาป้อนบนที่นอนนะคะ หน่อยนอนพักสัก 3-4 ชั่วโมง ดีขึ้นเหงื่อสัดออก พอเหงื่อออกแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่ม หาของกิน ตามสไตล์เฮียปั๊บเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินข้าวแลงเด้ ลุกขึ้นนั่งดีๆไหม ลุกขึ้นนั่งดีๆไหมลูกลุกขึ้นนั่งมา ลุกขึ้นนั่ง อ่ะ จำเป็นนั้นแม่ป้อนข้าวต้มคือสิได้เอิ้นว่าหยอดน้ำข้าวต้มนะคะ นั่งดีๆ อ่ะแม่เอาหมอนทูนให้ก่อน อ่ะ ว่าแปะโปสเตอร์แก้ไข้ โปสเตอร์ลดความร้อน เพชรซี่นาง ไปขาเดียวเลยค่ะจอดเลย <laughs> ไม่มีตื่น กินอิ่มเลยได้กิน ข้าวปีกไก่ทอดแล้วนะ เฮียปั๊บยังไม่ได้กินอะไร
มามา
ตอนแรกโยเกิร์ตถ้วยนี้แม่ปูก็คือจะจัดให้ตัวเองนะคะ ที่เกิดอาการหิวยามกลางคืนเลยก็จะกินโยเกิร์ต พอดีลูกตื่นพอดี ก็เลยต้องเสียสละให้ลูกกินก่อนแล้วค่อยไปกินมา ค่อยไปเติมที่หลัง ดีขึ้นแล้วใช่ไหมนะแสดงว่าไข้ขึ้นเลยได้นี่ ออกอาการแล้ว ไหนดูสิเหยียบอะไร เหยียบอะไรมา มันอะไร ไหนไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอา อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เอาอีกไหมแม่ไม่ป้อนแล้วนะ จะกินอีกไหม ไม่กินอีกแล้วใช่ไหม ไม่เอาอีกแล้วใช่ไหม ป้าไม่กินอีกแล้วใช่ไหม สั่นหัวแต่อ้าปากงับนี่หมายความว่าจังได ไข้ลดแล้วค่ะ ตัวโตลุ่มๆอยู่แต่ว่าบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนแห้งคือสักพักนึง อะไรเปียกๆฉี่ล้นเหรอปั๊บฉี่ล้นเหรอ ป่วยขนาดไหนแต่ขอพักแป๊บหนึ่ง ก็ยังห่วงกินไม่ทิ้งการกินนะคะ คอนเซปต์ของเฮียนี่คือ ต้องกินให้แซ่บกินให้นัว กินได้ตลอดเวลา หลับแค่พักผ่อนเฉยๆใช่ไหมลูก ปั๊บพักผ่อนเสร็จปั๊บก็ลุกขึ้นมา ทำหน้าที่การกินต่อใช่ไหม จ่องเบิ่งคักแท้ อ่ะนั่งดีๆสิ โอ้ยให้แม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ไหม ให้แม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ไหม ได้ไงสิครับสิ บอกหลายครั้งแล้วให้ครับไม่ใช่เหรอ ครับ
ครับ
เออครับ
ครับ
ขี้ตาตัวนี้ ปั๊บรักแม่ไหมครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบแต่แสดงออกเลย โอ้ ยังไออยู่ ดูใครอ่ะ ใครนอนหมดสภาพอยู่ข้างในนั่นน่ะใคร ใครลูกใครมานอนหมดสภาพอยู่ข้างใน ใช่พี่เพชรหรือเปล่า หรือพี่ภูมิ หรือปุ๊บปั๊บ ใช่ปั๊บหรือเปล่าอยู่ข้างในอ่ะ ตาลอยๆเพลียแห้ง หอมวิกจากตัวเด็กจังเลย หอมวิกจากตัวมันจังเลย วันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่18 19วันเสาร์20วันอาทิตย์21 22 34เดี๋ยวรอดูผลคืนนี้นะคะ ว่าสิไข้กลับขึ้นมา หรือเปล่า หรือว่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ปูสิรายงาน ทุกช่วงเวลา ที่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ